สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์ กาจู นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ เป็นผู้รับผิดชอบงานภัยธรรมชาติ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมาวันนี้ก็จะพามาดูนะครับความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัยนะครับ น้ำชีเอ่อล้น ภัยซึ่งเกิดมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนจนถึงวันนี้ เวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งนะครับ น้ำก็ยังลดลงไม่หมดนะครับ ยังไม่แห้งเลยเนาะ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ ทางอำเภอเราได้รับ รายงานเบื้องต้นว่าของอำเภอแวงใหญ่มีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบคือ 649 ครัวเรือน เป็นพื้นที่ 7,925 ไร่ตำบลโนนทองจะมีพื้นที่เสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ 3,473 ไร่จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบคือ 296 ครัวเรือน ภาพข้างหลังผมนี้เป็นภาพ ของพื้นที่นาที่ได้รับความเสียหายณวันนี้ผ่านไปเดือนครึ่ง น้ำยังไม่ลดนะครับยังไม่เห็นยอดข้าวเลยนะครับผมถ้าถึงณตอนนี้คาดการไม่ต้องคาดการแล้วครับว่าคือข้าวเราเสียหาย 100% แล้วนะครับ พอเราได้รับรายงานนะครับกส01คือรายงานผู้ประสบภัยนะครับ ก็ปรากฏว่า หมู่หนึ่งโนนทองที่ได้รับความเสียหายจริงๆก็คือ54ครัวเรือน463ไร่กับอีก3งานหมู่2 47ครัวเรือน พื้นที่เสียหาย454ไร่ หมู่3 30ครัวเรือนเนื้อที่เสียหาย289ไร่ หมู่4 54ครัวเรือนพื้นที่เสียหาย636ไร่3งาน หมู่5 10ครัวเรือน157ไร่กับอีก1งาน หมู่6 41ครัวเรือนพื้นที่เสียหาย501ไร่กับอีก2งานหมู่10 58ครัวเรือน591ไร่และสุดท้ายหมู่11คือ44ครัวเรือนกับพื้นที่เสียหาย402ไร่ รวมทั้งตำบลพื้นที่เสียหายทั้งหมดนะครับที่ได้รับผลกระทบ333ครัวเรือนพื้นที่ 3,495 ไร่กับอีก3งานนะครับอันนี้คือ เบื้องต้นของตำบลโนนทองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าของโนนสะอาดณวันนี้น้ำลดหรือยังเนาะแล้วก็พื้นที่เสียหายกันเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนาโพ ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านนาโพเนาะ จะมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ สามหมู่บ้านนะครับ เป็นนาโพหมู่ 2 นาโพหมู่ 8 และนาโพหมู่ 9 ซึ่งถ้าเราดูแล้วนะครับ น้ำเริ่มลดแล้ว แต่ก็ข้าวก็ไม่เหลือแล้วนะครับ โดยที่บ้านนาโพหมู่ 2 นะครับ ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบคือ 48 ครัวเรือน 534 ไร่กับอีก 3 งาน นาโพหมู่ 8 157 ครัวเรือน 1,976 ไร่กับอีก 3 งาน และนาโพหมู่ 9 137 ครัวเรือน 1,930 ไร่กับอีก 3 งาน เดี๋ยวยังไงซะ เดี๋ยวไปดูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เป็นบ้านกุดหมากเห็บ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบ้านกุดหมากเห็บเสียหายมากน้อยขนาดไหน ไปครับ และตรงนี้เป็นพื้นที่ของบ้านกุดหมากเห็บนะครับ ก็จะรวมเป็นพื้นที่ของหมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 10 และหมู่ 11 ถ้าใครจำได้เมื่อคลิปก่อนที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้นะครับ มาสัมภาษณ์พ่อกำนันนะครับ ตรงนี้ข้างหลังผมนี้จะเป็นพื้นนาทั้งหมดนะครับ เป็นน้ำขาวทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสำหรับบ้านกุดหมากเห็บทั้ง 4 บ้านนั้น ก็จะเป็นหมู่ 3 ที่ได้รับผลกระทบคือทั้งหมด 14 ครัวเรือน 109 ไร่กับอีก 2 งานนะครับ หมู่ 4 97 ครัวเรือน พื้นที่ 846 ไร่กับอีก 2 งาน หมู่ 10 19 ครัวเรือน พื้นที่ 186 ไร่กับอีก 1 งาน และหมู่ 11 จำนวน 63 ครัวเรือน พื้นที่ 498 ไร่กับอีก 2 งาน ก็สรุปแล้วของทั้งตำบลโนนสะอาดนะครับ ก็จะมีพื้นที่เสียหายทั้งหมด 6,000 กับอีก 83 ไร่ จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบคือ 503 ครัวเรือน โดยสรุปแล้วนะครับ ทั้งอำเภอแวงใหญ่ ณ ปีนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับ ก็คือน้ำชีเอ่อล้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 กันยา จนถึงวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 มีพื้นที่เสียหายทั้งหมด 9,578 ไร่กับอีก 3 งาน โดยมีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบก็คือ 833 ครัวเรือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกท่านติดตามข่าวสารการอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการเกษตรในอำเภอแวงใหญ่ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะครับผม ขอบคุณครับ